ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร นอนลงนี่นอนลง เอา วันนี้ผมก็อยู่สวนลุมแล้ววันนี้มาที่สวนลุม ในรอบหลายเดือนด้วย วันนี้ มาเจอพี่กลุ่มหนึ่งที่ติดตามใน YouTube ในช่องผมไปดูกันว่าเขาคือใครเฮ้ยนี่วันนี้มานี่มาเจอคนนี้ครับนี่คนนี้โหด พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
45
45ดูหุ่นโอ้ my god นี่พี่คนนี้ครับติดตามผมนี่
FC ครับ FC
FC ขอบคุณที่ติดตามนะครับนี่พี่คนนี้อีกคนหนึ่ง บอกตรงไม่รู้จักชื่อใครนะลืมหมดแล้ว <laughs> อันนี้เขาจะเป็นการ ทักแผ่นทักฟอนต์ให้นานที่สุดนี่ ให้ดู นี่ ผมว่านี่ก็กินไปประมาณ10 วิแล้ว ถ้าทักแล้วดึงด้วยอ่ะมันน่าจะสวยมาก ให้ดู
คนแรก
หมดไปแล้วคนหนึ่งโหคนนี้พี่อึดจังอึดคนนี้อึด
45อึดสุด
อายุมากสุดอึดที่สุดนะครับ ให้ดู อันนี้จะมาแข่ง muscle up กับอะไรนะกับ dip แล้วก็ดึงข้อครับทำแบบ5 ทีสวยๆอยาก5 ทีครับ เฮ้ยจ้า เอาพร้อมพี่พร้อม 1 2 3 2
เริ่มงัดแขนเดียวแล้ว
ท้าย
อะไรอ่ะ
5 4 5โอ้ยบอกตรงพีเคหมดแรงแล้วนะ
ใครออกความคิดเนี่ย
ดึง 1 2 1 2 3 4 5
แขน
แขนไม่ขึ้น
6
ยังมีแรงดึงอีกเหรอ
โหดที่ไหนวะ 7
หมดแล้วหมดแล้ว
8 ขอให้ได้10 9 10
ไม่สมอายุ45เลยผมว่าเลยอายุ30มากกว่า เดี๋ยวมาดูพี่เขา front lever ที่แบบ อายุ45เขา front กันอ่ะ ท่าไหนพี่ จัดมา โอเค ดูให้ดูตรงปีกอะ ตรงตรงอย่างตรง ตกลงมาพี่นั่นแหละ
โอ้ยมาตั้งแต่แรงแรกเลย
สุดยอด
ถ้ามาแรกนี่สวยมากแล้วก็นิ่งไม่สั่น
เจอละ เจอใหม่เจอกันใหม่แข็งแรงมากเลย เจอกันใหม่พี่
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ครับ
เจอกันใหม่ครับเจอกันใหม่
ฝากติดตามด้วยนะครับน้องกันด้วยครับ
ถ้าเราเล่นฟรีสไตล์แบบเหนื่อยไม่มีแรงเล่นเราเล่นมาเล่นพื้นฐาน ดูว่าผมเล่นยังไงมาดู เหนื่อย จะทำ muscle up แบบสวยๆให้ดูนะครับ หมดแรงที่จะเล่นเป็น combo แล้วอาจจะเล่นเป็นเซตต่อ วันนี้ก็เหนื่อยมากแล้วอย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe PK Street Workout อย่าลืม let's go.